งวดนี้เลขอะไรดีแม่ ชอบมากมากมากดีมาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB นะคะวันนี้มาในคลิป Q&A นะคะน่าจะเป็น Q&A ในรอบ 2 ปีได้นะว่าไม่ได้ทำนานเลยนะคะซึ่ง Q&A วันนี้นะคะทุกคนจะเป็น Q&A ที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองเกี่ยวกับสกินแคร์เกี่ยวกับรูปหน้าค่าตาความสวยความงามนะคะอันนี้จะไม่ใช่ episode ที่เกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะคำถามที่เลือกมานะคะก็จะเป็นคำถามที่มาจากแฟนเพจนะคะใน Facebook นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานก่อนนะปิ่นอายุ 30 ลูก 1 คนอายุ 7 เดือนแล้วก็ปิ่นไม่เคยผ่านการศัลยกรรมแล้วก็ไม่เคยผ่านการใช้เข็มหรือการฉีดการจิ้มใดๆเลยนะคะสภาพหนังหน้าทุกอย่างคือ natural 100% เพราะฉะนั้นเรื่องสกินแคร์ของเราเจ้มจนมากๆค่ะบอกเลย <laughs> คำถามที่จะเลือกมานะคะก็จะอยู่ใต้รูปนี้นะคะจะมีทั้งหมด 114 คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะเลือกคำถามแล้วก็ไล่อ่านไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะว่าอันไหนตอบได้ไม่ได้บ้างนะคะผมร่วงค่ะเริ่มที่ผมนะคะมีวิธีแก้ไหมคะผมนะคะของปิ่นก็ร่วงเมื่อตอนที่น้องประมาณ4 เดือนปัจจุบันนี้ก็แทบไม่ร่วงเลยนะคะเพราะว่าช่วงที่ร่วงนี่คือปิ่นก็ใช้ของดีหลายอย่างเลยนะคะก็จะมีตั้งแต่ใช้ปลอกหมอนที่ช่วยลดไฟฟ้าสถิตนะคะของแบรนด์นอนนะคะก็อันนั้นก็จะช่วยให้ผมร่วงน้อยลงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการหมักหมมบนผิวเรื่องการเสียสีที่จะทำให้เกิดริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็จะใช้เป็นแชมพูของไฟโตนะคะที่เป็นสูตรลดผมร่วงนะคะขึ้นรูปให้แล้วก็จะมีเป็นเซรั่มตัวเจ้มจนนะคะอันนี้ก็จะใช้ได้1 เดือนนะคะกล่องหนึ่งประมาณ 5,000 บาททุกคนแต่ว่าเห็นผลจริงๆอาทิตย์แรกคือรู้สึกเลยว่าผมร่วงน้อยลงนะคะคนกวาดพื้นคือทักเลยว่าใช้อะไรทำไมผมถึงร่วงตามพื้นน้อยลงนะทุกคนอันนี้ถ้ามีงบแนะนำให้ไปตามดีอยากหน้าขาวใสสกินแคร์ตัวไหนช่วยได้คะอย่างแรกเลยนะคะอยากหน้าขาวใสคือกันแดดนะคะเราจะต้องไม่ทำให้หมองคล้ำมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของความขาวใสปิ่นเน้นให้ใช้เป็นสกินแคร์จำพวกวิตามินซี whitening นะคะจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือถ้าพวกวิตามินซีแนะนำให้ใช้กับกันแดดแล้วก็สำหรับคนที่ผิวระคายเคืองแพ้ง่ายก็อาจจะต้องมีการทดลองใช้ก่อนนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งใช้ทุกวันนะลองใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ 2-3 วันแล้วค่อยทาอีกทีนึงนะเพราะว่าการใช้สกินแคร์ที่มี active แรงๆอ่ะทุกคนสำหรับคนที่ไม่เคยลองใช้นะคะคือหน้าไม่ดีไปเลยมันอาจจะแพ้หรือแบบพังไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะสำหรับสกินแคร์หน้าขาวใสที่ปิ่นแนะนำนะคะบอกตรงๆว่าปิ่นไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์จำพวก whitening แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะก็จะมีเป็นตัว Kill Dark Spot นะคะตัวนี้ที่หลายๆคนใช้แล้วก็เคลมมาว่าดีมากนะคะก็ลองเลือกใช้ตัวนี้นะคะควบคู่กับสกินแคร์ที่เป็นพวกมอยเจอไรเซอร์อื่นๆนะคะแล้วก็อย่าลืมลงกันแดดด้วยจ้ะแนะนำ cleansing หน่อยค่ะ cleansing ที่ใช้ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าดีนะคะจะมีเป็นของ Bifesta ขวดสีฟ้านะคะตัวนี้เป็น Eye and Lips Remover นะคะก็จะเช็ดตาแล้วก็ปากออกได้ดีมากรวมถึงมัสคาร่ากันน้ำนะคะออกดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น remover เครื่องสำอางนะคะตอนนี้ปิ่นจะใช้เป็นของ Tree นะคะเป็นตัว oil สีเหลืองนะคะคือพอเราเริ่มแบบผิวแห้งแล้วแบบมีริ้วรอยนะคะปิ่นจะพยายามไม่ใช้อะไรที่เสียดสีหน้ามากนะอย่างตัวพวก remover ก็เลยจะใช้เป็นพวก oil ที่ใช้เป็นลักษณะนวดแทนนะคะจริงๆก่อนหน้าลองใช้ตัวดังตัวหนึ่งก็คือของ Elemis นะคะรู้สึกว่าก็โอเคใช้ได้ดีนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับว้าวแต่ถ้าให้เทียบกับปริมาณและ ราคาปิ่นก็แอบรู้สึกว่ามันใช้ทีจำนวนเยอะแล้วมันก็หมดเร็วทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ได้ซื้อต่อนะจ๊ะแนะนำครีมรอบดวงตานะคะถ้าเป็น eye cream ปิ่นแนะนำเป็นตัว Wrinkle Shot ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นของแบรนด์โพลานะคะเป็นสูตรใหม่นะคะแต่บอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องของความลึกโบหรือความคล้ำนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยมากกว่านะคะซึ่งนอกจากใต้ตาแล้วปิ่นก็ทาตรงช่วงร่องแก้มแล้วก็รอยย่นที่หน้าผากด้วยนะคะตัวนี้คือใช้ทุกวันเลยหลอดที่2แล้วจ้าช่วงนี้ใส่แมสไปทำงานใส่แมสขี่รถหน้าผากดำมากค่ะผิวหน้าคล้ำเป็นคนผิวมันแนะนำด้วยแนะนำเลยคือกันแดดนะคะห้ามขาดแล้วก็มีกันแดดตัวหนึ่งที่ปิ่นใช้แล้วชอบมากๆแล้วรู้สึกว่าไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มเลยเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบามากเลยทุกคนอันนี้เป็นกันแดดนะคะที่มีขายที่ช็อป All About You แล้วก็ล่าสุดคือปิ่นก็มีเห็นอยู่ที่ท็อปแล้วนะคะโซนที่ขายพวก drug store อย่างพวกมัตสึโมโตะนะคะตัวนี้เป็นเจลกันแดดที่ทุกคนจะให้ดูเนื้อเป็นเนื้อเบาๆแบบนี้นะคะแล้วพอทาไปคือซึมเข้าผิวเร็วมากแล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้เลยนะคะเป็นกันแดดสำหรับสาวๆที่ผิวมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะปิ่นแนะนำเลยตัวนี้คือจากคนที่ไม่ค่อยชอบทากันแดดอย่างปิ่นอะกลับมาทากันแดดทุกวันเพราะว่าตัวนี้เลยชอบมาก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 ดีมากดีจนเหมือนเขาให้เงินอะแต่เปล่าเขาไม่ได้ให้ดีจริงรูขุมขนกว้างใช้อะไรดีคะรูขุมขนกว้างนะคะส่วนตัวปิ่นนะปิ่นจะใช้สกินแคร์ที่มี niacinamide เข้มข้นนะคะอย่างตัว Paula's Choice นะคะเป็นตัว booster niacinamide นะคะขวดประมาณนี้ทิ้งขวดไปแล้วนั่นแหละอ๋อเจอแล้ว อันนี้คือ Paula's Choice Booster นะคะ niacinamide 10% นะคะ คือตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของวิตามิน B3 วิตามิน B5 ซึ่งบอกก่อนว่าตัวนี้ปิ่นใช้หมดไปแล้ว แต่ว่าตอนที่ใช้รู้สึกว่าผิวละเอียดขึ้น ผิวเรียบขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเรื่องรูขุมขนมากนะ เพราะว่าปิ่นเป็นคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องรูขุมขนเลย แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยคุณสมบัติของ niacinamide เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของรูขุมขนกว้างด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปลอง ผิวตัวแห้งมาก ผิวกายแห้งมากทายังไงก็แห้งโลชั่นที่ใช้นะคะจะเป็นโลชั่นสำหรับผิวที่แห้งมากๆ อย่างตัว Eucerin จะมีอยู่ตัวหนึ่งโอเมก้าหรือ something เดี๋ยวปิ่นขึ้นรูปไปให้ดูอีกแหละ ตัวนี้คือสำหรับผิวที่แห้งมากๆนะคะ แต่ว่าเวลาทาจะรู้สึกหนืดตัวนิดนึง ส่วนตัวปิ่นอ่ะปิ่นจะลงเป็นทาดาลาโบน้ำตบก่อนนะคะ เพื่อให้ผิวมันลื่นขึ้นใช่ไหมเสร็จปุ๊บปิ่นก็จะลงเป็นโลชั่นตามนะคะ แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องดื่มน้ำเพิ่มด้วยนะคะ บางทีการที่เราดื่มน้ำไม่พอมันทำให้ผิวแห้งหน้าแห้งไปด้วย การที่กินน้ำครบวันละ2ลิตรนี่ทุกคนเห็นผลถึงผิวจริงๆ confirm อยากได้ผมสีนี้ สีนี้ค่ะสีนี้ อยากได้ผมสีนี้ค่ะ สามารถทำเองได้ไหมคะ หรือบอกช่างว่ายังไง และพอได้สีนี้มาบำรุงรักษาดูแลยังไงคะสีนี้นะคะบอกเลยว่าทำเองไม่ได้นะคะ กัดเองนี่คือผมมีสิทธิ์ขาดทั้งหัวนะคะแนะนำให้ไปหาช่างนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำใจก่อนเลยว่าราคาอาจจะสูงกว่าการทำผมสีโทนเข้มทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ามันจะต้องกัดผมหลายรอบ ถ้าช่างที่กัดรอบเดียว หรือเราทำเองแล้วเรากัดรอบเดียวคือ 1 คือสีอาจจะไม่สว่างถึงเท่านี้จะติดเหลือง 2 ก็คือผมอาจจะขาดได้นะคะ ก็แนะนำว่าให้หาช่างร้านที่รู้สึกว่าไว้ใจได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เอาไปให้เขาดูนั่นแหละว่าเอาสีเนี้ยดูจากรูปคือจะง่ายที่สุดนะคะ ส่วนวิธีบำรุงรักษานะคะ ปิ่นก็เน้นเป็นมาสก์ผมแทนครีมนวดเลยเพราะว่าผมจะแห้งง่ายนะคะ แต่ว่าของปิ่นนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ ใช้แชมพูเป็นพวกแชมพูม่วงแชมพูรักษาสีผมไม่ล้างผมด้วยน้ำร้อนนะคะแล้วก็ใส่ oil บำรุงผมบ้างจ้าไปต่อค่ะผมชี้ฟูไม่มีน้ำหนักใช้อะไรดีคะส่วนตัวใช้ของโรแลนนะคะเป็นมาสก์เคราตินนะคะดีมาก สกินแคร์ตัวไหนดีที่สุดคะอันนี้ตอบไม่ได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัญหาผิวแบบไหนนะคะผิวแห้งลอกหลังคลอดใช้สกินแคร์ตัวไหนดีคะจริงๆแล้วการที่ผิวแห้งลอกหลังคลอดปิดก็เป็นนะคะ1เลยคือกินน้ำเยอะๆ2เลยคือใช้โฟมล้างหน้าที่ไม่เป็นโฟมเป็นเจลล้างหน้าอย่างส่วนตัวเราใช้เป็น Physiogel ขวดสีฟ้านะคะอย่างที่3เลยก็คือลงมอยเจอไรเซอร์อย่างเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นเลยปิ่นจะลงเป็น hyaluronic ก่อนนะคะก็จะใช้เป็นตัวฮาดาลาโบสีทองนะคะเป็นฮาดาลาโบพรีเมียมนะคะแล้วก็ตามด้วยเซรั่ม booster ต่างๆเท่าที่มีนะคะก็คือไม่มีก็ไม่ต้องลงจะลงเป็นพวก booster ที่เป็นพวกไฮยาพวกคอลลาเจนนะคะแล้วก็ตามท้ายด้วยตัวครีมหรือมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อหนักๆเลยนะคะแต่ที่สำคัญก็คือระหว่างขั้นตอนดังต่อไปเนี้ยอย่าลงอะไรที่มันระคายเคืองง่ายพวกวิตซี AHA BHA Whitening วิตามิน A พวกนี้คือต้องหยุดก่อนอย่าเพิ่งใช้นะคะเพราะจะมีโอกาสระคายเคืองสูงนะจ๊ะส่วนมอยเจอไรเซอร์ที่บอกนะทุกคนก็อาจจะใช้เป็น Physiogel AI หลอดสีขาวแดงนะคะอันนั้นก็ดีมาก CeraVe นะคะหลอดสีฟ้าอันนั้นก็พอโอเคอยู่นะคะมันจะมี Eucerin สูตรเดียวกับที่บอกเรื่องตัวไปเมื่อกี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตัวนั้นก็โอเคเลิศหมอแนะนำหนังศีรษะแห้งมากๆเลยค่ะใช้ตัวไหนก็จะยังเป็นรังแคอยู่แนะนำหน่อยค่ะแนะนำเป็นตัว oil ตัวนึงเป็นเหมือน botanical เป็นของไฟโตเหมือนกันนะคะเป็นขวดประมาณนี้อันนี้จะเป็น oil สำหรับดีท็อกหนังศีรษะด้วยแล้วก็ช่วยสำหรับคนที่หัวเป็นรังแคด้วยนะคะตัวนี้เป็นไฟโตโพลีนนะคะ Botanical Scalp Treatment All Hair Types นะคะก่อนสระผมก็คือลงเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงทั่วๆหัวเลยหมักทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีแล้วก็สระผมตามปกติมันจะช่วยดีท็อกแล้วก็ปรับสมดุลของหนังศีรษะของเราโดยที่ส่วนผสมของเขาเป็นส่วนผสมของธรรมชาตินะคะซึ่งโอกาสแพ้น้อยมากนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะลงแล้วจะเย็นๆหนังศีรษะหน่อยทุกคนฟินสบายดีต่อหนังศีรษะนะคะยาย้อมผมตัวไหนดีคะแบบอันตรายกับลูกน้อยที่สุดหรือปลอดภัยก็ยังดีค่ะยาย้อมผมนะคะจริงๆแล้วคุณหมอไม่ได้ห้ามนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีวิจัยมาว่าสารในน้ำยาย้อมสีผมลงไปถึงน้ำนมหรือกระทบลูกนะคะส่วนตัวปิ่นนะปิ่นไม่ทำตอนท้องนะคะแต่ว่าพอคลอดออกมาแล้วให้นมน้องก็รอประมาณ3เดือนแล้วปิ่นถึงลองทำนะคะจริงๆก็ยังให้นมน้องอยู่แต่ว่าคุณหมอบอกทำได้ก็เลยทำทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกลิ่นเคมีที่ติดอยู่ที่ผมแล้วก็เรื่องของการปนเปื้อนอย่าพยายามให้โดนผิวตัวแล้วลูกมาโดนอันนี้คือที่ต้องระวังนะคะแต่ว่าที่ซึมเข้ากระแสเลือดนี่รู้สึกว่าจะน้อยมากๆน้อยจนแบบไม่ได้มีผลอะไรนะคะงวดนี้เลขอะไรดีแม่
Okay.
<laughs> น่าจะต้องไปถามเจ้าแม่นะไม่ได้ถามปิ่นอันนี้เครื่องสำอางดีแต่ไม่แพงหน่อยค่ะจริงๆแล้วเครื่องสำอางที่ดีแต่ไม่แพงมีเยอะมากทุกคนอาทิเช่นอายแชโดว์ของเมลินดาดีทุก palette นะคะรองพื้นมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะคะตลับแค่100หรือ200 บาทนี้จำไม่ได้ของ VOV นะคะดีมากติดทนกันน้ำผิวเนียนกริบเขียนคิ้วส่วนตัวชอบของ Cathy Doll แท่งเล็กๆ Blush on for you 2 สีเยอะมากทุกคนเมลินดาที่อยู่ใน palette เดียวกับ Eyeshadow ก็ถูกและดีสีดีด้วยเป็นสีที่แบบว่า ทาได้ง่ายในชีวิตประจำวันอย่างแก้มตาวันนี้ก็เป็นเมลินดานะคะลิปสติกถูกและดีมีเยอะมากอาทิเช่น J24 ที่มีขายในเซเว่นอันนั้นก็ดี 4U2 อันนั้นก็ดีเยอะมากลิปสติกดีๆเยอะมากทุกคนตอนนี้มีปัญหาเรื่องรอยสิวค่ะใช้ตัวไหนดีคะชอบขึ้นแค่ตรงคางด้วยส่วนของรอยสิวนะคะก็ไม่เคยมีปัญหารอยสิวทุกคนแต่ว่าเคยได้ยินมาว่าตัวคิวขวดใสๆตัว Dark Spot อะไรตัวนั้นคือดีมากคนใช้เยอะมากหน้าทำง่ายมากค่ะโดนแดดนิดหน่อยก็ดำแล้วกว่าจะกลับมาขาวอีกอย่างค่ะใช้ครีมอะไรหน้าก็ไม่ขาวใสเลยค่ะพี่โดยธรรมชาติแล้วนะคะผิวของคนเรามันจะมีขีดสุดคือขาวสุดได้เท่านี้เหมือนคนที่มีเชื้อสายจีนอาจจะขาวได้เยอะหน่อยไทยแท้ก็อาจจะแบบเป็นขาวแบบผิวน้ำผึ้งได้แค่นั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับธรรมชาติของผิวแต่ละคนด้วยนะคะแต่ว่าถ้าคล้ำง่ายปิ่นคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ลงกันแดดหรือเปล่านะจ๊ะกันแดดก็ไม่ใช่ว่าลงเช้าแล้วจบนะจ๊ะต้องคอยเติมด้วยนะจ๊ะรู้สึกจะประมาณ3ชั่วโมงครั้งอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าโดนแดดทั้งวันก็แนะนำระหว่างวันก็คือล้างหน้าแล้วก็ลงกันแดดเพิ่มสักนิดหรือไม่ก็จะใช้เป็นแบบใส่หมวกช่วยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนอย่าให้หน้าโดนแสงโดยตรงจริงๆแล้วแสงหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ในห้องนะคะก็มีส่วนที่ช่วยทำให้หน้าคล้ำได้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นจะอยู่ในร่มหรือว่าโดนแดดนะคะอยู่ในอาคารยังไงก็ควรทากันแดดทุกวันนะจ๊ะแนะนำวิตามินบำรุงผมส่วนตัวปิ่นไม่ได้ทานวิตามินบำรุงจะเน้นเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีสารอาหารที่ดีกับผิวอย่างเช่นผักสดนะคะอะโวคาโดแล้วก็น้ำดื่มน้ำเอาอะไรแบบนี้นะคะสกินแคร์ราคานักศึกษาสกินแคร์ราคานักศึกษาที่ปิ่นใช้แล้วรู้สึกว่าดีนะคะจะมีเป็นของฮาดะลาโบตอนนี้ปิ่นลองมา2สีแล้วเป็นสีทองพรีเมียมนะคะแล้วก็เป็นสีแดงสูตร anti aging นะคะส่วนตัวรู้สึกว่าดีทั้งคู่ทุกคนแต่ว่าจะไม่ใช่ว่าลงตัวเดียวแล้วจบทั้งวันนะคะก็ต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์ซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วราคาไม่แรงมากนักที่เคยใช้นะคะก็จะมีเป็นตัว Physiogel หลอดสีขาวแดง AI นะคะตัวนั้นคือเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายผิวโดนแดดเผามาผิวระคายเคืองคือใช้ตัวนี้เอาอยู่หมดเลยทุกคนดีมากจะใช้ทาทุกวันก็ได้ด้วย eye cream ดีๆแก้ใต้ตาคล้ำและสกินแคร์บำรุงสำหรับคนผิวมันตอนนี้หน้าเมือกมากแต่งหน้าไม่ติดทนเลยค่ะสำหรับปิ่นนะคะตอนที่ปิ่นผิวมันแต่ว่ามันมันจากฮอร์โมนนะซึ่งปิ่นรู้สึกว่ามันแก้ยากมากๆเริ่มต้นเลยก็คือสกินแคร์ที่ใช้นะคะก็จะใช้เป็นสกินแคร์ที่เป็นเนื้อบางเบาอย่างมอยเจอไรเซอร์ก็จะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเนื้อเจลนะคะอย่างมิซูมิตัวกระปุกสีเขียวตัวนั้นก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ตอนแต่งหน้าปิ่นรู้สึกว่าจะลงเป็นรองพื้นที่ลักษณะเป็นเนื้อ matte จะไม่ลงเป็นพวก cushion นะคะแล้วก็ทุกครั้งหลังจากที่ลงรองพื้นแล้วจะต้อง finishing ด้วยแป้งฝุ่นนะคะเพื่อให้มันซับความมันส่วนเกินนะแล้วคือระหว่างวันเราอาจจะต้องเหมือนลงเป็นแป้งผสมรองพื้นที่มันแบบคุมมันเติมระหว่างวันนิดนึงนะคะตัวนั้นก็จะช่วยได้แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นคนผิวมันโดยกำเนิดอะโดยธรรมชาติโดยฮอร์โมนอะมันก็แอบแก้ยากจริงๆทุกคนคือก็อาจจะแก้ได้แค่แบบปลายเหตุประมาณนี้นะคะแต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปใช้พวกโฟมล้างหน้าที่เป็นฟองที่ใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่าหน้าแห้งตึงเอียดแบบจิ๊ดจิ๊ดเอียดพวกนั้นน่ะเหมือนหลอกดาวทุกคนสำหรับสาวๆผิวมันก็คือมักจะรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันกำจัดความมันออกจากหน้าได้ดีแต่หลังจากนั้นหน้ามันจะมันเพิ่มเพราะว่าเราเหมือนแบบเอาน้ำมันออกจากผิวมากเกินไป แล้วกลายเป็นว่าร่างกายมันก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันจะต้องผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มฉะนั้นการที่ใช้โฟมล้างหน้าที่มีฟองทำให้หน้าแห้งตึงยิ่งทำให้หน้ามันมากขึ้น ลองเปลี่ยนไปใช้เป็นพวกเหมือนแบบ Smooth E ที่มันไม่มีฟอง หรืออาจจะเป็นพวก Physiogel ที่เป็นเจลล้างหน้าอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วก็จะมีเจลล้างหน้าอีกหลายยี่ห้อเลยเป็นแบบพวกแบรนด์ drugstore นะคะไม่แพงแต่ว่าล้างเสร็จอาจจะรู้สึกว่าหน้าลื่นๆอยู่นิดๆแต่ที่แน่ๆคือจะไม่ทำให้ผิวเราผลิตน้ำมันมากขึ้นค่ะก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนคิดว่าเกือบหมดเลยแหละคำถามนอกนั้นก็จะมีแบบคล้ายๆใกล้ๆซ้ำๆกันนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ปิ่นไม่ได้tie-in หรือว่ามีสปอนเซอร์อะไรอยู่ในคลิปนะคะเป็น product เป็นสกินแคร์ที่ใช้จริงๆแล้วก็ที่แนะนำไปก็เป็นจากประสบการณ์ที่ใช้เองจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาผิวอะไรใดๆและอยากปรึกษาก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ถ้าเกิดมีเยอะๆปิ่นก็อาจจะทำคลิปตอบปัญหาประมาณนี้อีกนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย